สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เฟรนช์ฟรายอยู่ที่โครงการใหม่ล่าสุดของ AP Thailand จำกัดมหาชน กับโครงการบ้านกลางเมือง The Edition สาทรสุขสวัสดิ์ที่นี่ทุกๆรายละเอียดสะท้อนให้เห็นถึงบริบทใหม่ของวิถีบ้านกลางเมือง ที่นี่มีแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากซื่อเหอเยี่ยนหรือว่าเรือนสี่ประสาน สถาปัตยกรรมสไตล์เอเชียที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัว ด้วยการออกแบบตัวอาคารให้โอบล้อมลานตรงกลาง ซึ่งทางโครงการได้นำแนวคิดนี้มาต่อยอดเพื่อสร้างความรู้สึกใหม่ของการอยู่อาศัยให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความ privacy ความเป็นส่วนตัวขณะใช้งาน หรือว่ามุมมองการเห็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ภายในโครงการแห่งนี้ค่ะ และก่อนที่เราจะไปชมมุมอื่นๆกันต่อนะคะ ตอนนี้เฟนไฟได้นัดผู้บริหารท่านหนึ่งไว้ค่ะ ที่จะได้ไปพูดคุยถึงแนวคิดในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของ AP Thailand กันค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณภมรประเสริฐสารรองกรรมการผู้อำนวยการ AP Thailand หลังจากที่เฟนไฟเข้ามาอยู่บริเวณส่วนกลางแล้วนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังนั่งพักผ่อนอยู่ที่รีสอร์ทเลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเหมือนจะเป็น signature ของ AP เลยหรือเปล่าคะที่นอกจากจะให้ความสนใจในเรื่องของพื้นที่ในบ้านแล้ว ยังให้ความใส่ใจนะคะในรายละเอียดของพื้นที่ส่วนกลางด้วยค่ะ
จากเป้าหมายใหญ่ของ AP ของเรานะครับ เราต้องการที่จะ empower ลูกค้าทุกคนให้มีความสุขในการพักอาศัย จาก research ลูกค้าของเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มอายุสัก 26-30 ปี โดยลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยเราพบว่า insight ของเขาไม่ได้ต้องการบ้านเพียงแค่พักอาศัยหรือเป็นแค่บ้าน แต่สิ่งที่เขาต้องการก็คือบ้านที่ทุกๆ พื้นที่ถูกออกแบบมาเพื่อเขา เราได้นำคอนเซปต์ของ The Longevity Matrix เข้ามาผสาน เรียกว่าผสานสุนทรียะกับการออกแบบพื้นที่ส่วนต่างๆ ทั้ง 3 ส่วนที่สำคัญ ส่วนแรกก็คือการออกแบบพื้นที่ส่วนกลาง เรียกว่าเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่รองรับคนทุกช่วงวัยเลย ส่วนที่ 2 ก็คือพื้นที่ในส่วนพักอาศัยที่ให้ความเป็นส่วนตัวและคุ้มค่า และส่วนที่ 3 ที่สำคัญมากๆ ก็คือสังคมการอยู่อาศัยร่วมกันอย่างมีคุณภาพ
คุณค่าที่แบรนด์บ้านกลางเมืองและพรีโนให้ลูกค้าคืออะไรบ้างคะ
จาก 29 ปีที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่เราพบคือลูกค้าไม่ได้ต้องการแค่บ้าน วันนี้บ้านกลางเมืองเนี่ยเราจะเป็นมากกว่าทาวน์โฮมเพื่อการอยู่อาศัย เราจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ผ่านทางการนำเสนอวิถีให้กับลูกค้า 3 ส่วน ตัวแรกนะครับก็คือเรื่องของวิถีแห่งความเป็นส่วนตัว สงบเงียบจนได้ยินเสียงความคิดของตัวเราเอง และก็วิถีชีวิตเรียกได้ว่าผ่อนคลาย ใกล้ชิดธรรมชาติกว่าที่เคย ตัวสุดท้ายวิถีชีวิตที่ได้อยู่ท่ามกลางผู้คน การใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมที่ดี
ในส่วนของแบรนด์พรีโนล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับพีโน่เนี่ยกลุ่มลูกค้าเราชัดเจนมากนะครับกลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มรุ่นใหม่ที่เริ่มมองหาบ้านเป็นของตัวเอง ขยับขยายเริ่มสร้างครอบครัว ดังนั้นเขาเริ่มมองหาบ้านหลังแรก เราถึง positioning พีโน่ของเราเป็นบ้านหลังแรกที่ดีที่สุด สิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ต้องการจะเพียงแค่ empower ให้เขา แต่เราอยากให้เขาได้มีส่วนในบ้านหลังแรกของเขา ดังนั้นเนี่ยเราให้ความสำคัญแม้กระทั่งกับการออกแบบพื้นที่ส่วนกลาง และที่สำคัญก็คือการออกแบบพื้นที่ในส่วนพักอาศัย
ค่ะ
เพื่อให้ทุกพื้นที่ตอบสนองความต้องการของเขาอย่างแท้จริง
และวันนี้นะคะเราก็เต็มอิ่มกับข้อมูลที่ทางคุณพมรนะคะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าความพิเศษและคุณค่าที่ลูกค้าของ AP Thailand ทุกท่านจะได้รับมีอะไรกันบ้างนะคะวันนี้ขอบคุณคุณพมรมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับแนวคิดในการพลิกโฉมการพัฒนาทาวน์โฮมไปสู่บรรทัดฐานใหม่ที่เหนือกว่าด้วยการประสานสุนทรียะในการอยู่อาศัยเข้ากับการออกแบบพื้นที่ชีวิตพบนิยามความสุขในวิถีบ้านกลางเมืองกับบ้านกลางเมือง 5 โครงการใหม่เริ่มต้นที่ 3.99 ล้านบาทและพลีโนบ้านหลังแรกที่ดีที่สุดกับ 8 โครงการใหม่เริ่มต้นที่ 1.99 ล้านบาทวันนี้เฟรนไฟลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ